สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผม แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับด้วยที่เขามาคลิปคนล่าหนู อ่า <laughs> คลิปของไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผมพี่น้องวันนี้มาแล้วครับผม พาพี่พ่อน้องมา สมัยเก่าครับมานี่ แล้วที่เป็นในปังปลาไว้เพิ่นเผาเบิดแล้วครับผม แล้วก็หญ้านี่เพิ่นก็เผาเบิดแล้ว แปลงนี้เพิ่นกำลังไถด้วยครับเด้อนี่หน้าแปลงนี้ นี่ครับ ของหน้าเพิ่นกำลังไถอยู่ ครับ มาเบิ่งครับมื้อนี้สิเป็นไงสิมีหนูบ่นะครับเนาะ สิมีโตบ่ เพราะว่าตัดไปแล้วนะครับเขาเผาไฟแล้ว ผมว่ามันไหนแตกมันอยู่ฝั่งพี่แหละครับผม สิเป็นจังไดเดี๋ยวเบิ่งนะครับผม ดูนำกันเนาะ เพิ่นไถนาเตรียมเฮ็ดฤดูกาลใหม่นะครับเนาะ นี่ครับเฮ็ดก่อนน้ำฝนสิมานะครับผมน้ำสิท่วมเนาะ สุดยอดครับผมพี่น้องไปเฮาก็ไปหาใส่กลับกันครับผม มีบ่ ครับผมพี่น้องเฮามาฮอดหม่องแล้ว ผมเจอหม่องที่ใส่แล้วครับผมนี่ นี่นะครับผมเห็นห้อยมันขวดกินน้ำนี่อยู่ มีห้อยกัดอยู่ครับผม ก็สิใส่หม่องนี้นะครับนะ พร้อมกับเหยื่อที่ว่า เอฟ ซี ถามมานะครับเด้อ ผมก็บ่รู้หรอกครับแต่ว่าผมก็สิลองใส่เบิ่งเนาะ เอฟ ซี ถามว่า หอยเชอรี่ฉีดกระน้ำสีฟ้าได้บ่ท่านเพิ่นว่า ผมก็เลยจัดมาเลยครับมื้อนี้สิบกว่าหน่วย นี่ครับ สิลองเบิ่งครับว่าสิเป็นไงผม คือคนละหนูก็บ่เคยทดลองคือกันครับผมอันนี้ก็สิ นี่ครับ แกะฝาออกพร้อมนะครับนี่นี่ เจาะหูพร้อมครับผมนี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับเรียบร้อย <laughs> หลังแรกเฮามาลองมึงครับผม หอยเชอรี่ฉีดด้วยพลังสีฟ้าครับผม สิเป็นจังไดเนาะ นี่คนละหนูก็อยากรู้กันครับว่ามันสิเข้าบ่ เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาพลังสีฟ้าฉีดนะครับนะนี่ ครับ ฉีดจัก สองที่ครับผมนี่เรียบร้อย เอา อยากรู้ก็ต้องพิสูจน์ครับผม เพราะผมบ่เคยลองใส่เบิ่งจักเที่ยนะครับเนาะเอา เบิ่งครับเด้อบัดนี้ สิว่ามันหม่องนี้นะครับเด้อนี่ อึ๊บนี่ครับ นี่ นี่ครับ สิหมานบ่หมานเดี๋ยวค่อยๆเบิ่งกันนะครับนี่หลังแรกเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตผูกก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวติดตามหลังต่อไปครับผมนี่ <laughs> ถ่ายไปก่อน ครั้งแรกนะครับที่ผมใส่หอยเชอรี่กับน้ำหอมเอาเดี๋ยวเบิ่งกันครับผมสิเป็นยังไง ติดตามหลังต่อไปครับ พี่น้อง หาหลังต่อไปครับผม ฟังเป็นหมู่กัน เนาะ เพราะว่ามันก็คืออยู่นะครับ มีฮอยกัดฮอยหยังอยู่ อืมอันนี้ก็เป็นหลังที่สองครับพี่น้อง เงียบหอยขีดพลังสีฟ้าครับ ผมที่ว่างทั้งหญ้านี่เลยครับผมสงสัยว่ามันจะแลมทั้งหญ้าครับ เสียบหัวก่อนนี่ นี่ ครับ แดดก็ร้อนขนาดพี่น้องบ่ายสามครึ่งที่สี่โมงนะครับ แดดจังร้อนปานนี้ปะ นี่ครับ เรียบร้อยได้ขีดพลังสีฟ้าครับผม นี่ สองที่ นี่ เต็มบักหอยเลยครับนี่เห็นไหมครับนี่ สีฟ้า เรียบร้อยครับผมพี่น้อง โอ้แดดร้อนครับทายบุรูเลี้ยงเลย ไปทางหลังต่อไปครับผม ครับผมพี่น้องหลังนี้พ้นละหนูกับสีใส่ ขี้ไต้นิ่มนะครับผมนี่ ขี้ไต้นิ่มขีดใส่พลังสีฟ้านะครับแล้ว เสียบเข้าไปเลยครับผมนี่ ใส่นี่เขาใส่สลับกันนะครับกับเงียบักหอยนะครับเด้ออ่า ยังล่ะ บักหอยพ่นด้วยพลังสีฟ้าแล้วก็ ข้าวโพดหวานครับพ่นด้วยน้ำแดงนะครับเนาะนี่ ปึ๊บนี่ ตัวหลังนี้จะใส่ สูตรเข้มข้นของเขาครับคือพลังสีฟ้า เอ้าผมมันยิบผิดอีก นี่ครับพี่น้อง หนึ่งสอง สามที่ครับผม ใส่พลังสีฟ้าฉีดใส่นะครับเนาะ เสร็จแล้วเขาก็ว่างครับผมพี่น้อง โอ้ ปึ๊บนี่ว่างไว้นี่เลยครับผมนี่ เรียบร้อยครับผมนี่ซ้ำนี่แหละครับผมพี่น้อง เรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะผูกเชือกกันได้แล้วนะ อ่ะเรียบร้อยครับผมพี่น้องมานี่ ผูกเชือกเรียบร้อยแล้วจะใส่ไว้ครับ ขนาดมีของใหญ่มาหลงมานะครับเนาะ เขากับว่า <laughs> กันไว้ครับผมมีฮอยกัดอยู่ครับนี่ ฮอยกัด จักจะเป็นหนูหยังแค่นั้นเอง แต่ห้อยมันแลนอยู่ครับผม แลนไปทางผลเนาะน้ำโค้หน้านะครับผม ผมก็ใส่ไว้ครับอันนี้มาซ้ำหมายเก่าของพรานช้างนะครับนั่นนี่ครับผมใส่มาหมดแล้วสลับบักบักหอยพ่นด้วยพลังสีฟ้าแล้วก็ข้าวโพดพ่นด้วยน้ำแดงครับผมสลับกันที่ไตนิ่มนะครับเนาะเดี๋ยวมารอชมนะครับเดี๋ยวมืออื่นผมน่าจะเป็นมืออื่นเลยครับผมคืนนี้ก็สิบอยู่เลาะครับหนูออกเด็กนะคือจังไดเปลี่ยนหนูมันตื่นเพราะว่าหนึ่งไฟใหม่แล้วก็รถกระไถหน้าอยู่หันนะครับเนาะเจ้าหนูชอกเด็กครับผมเดี๋ยวเสียเวลานะเอาเอาเอาเสาที่เดียวนะพี่น้องเนาะวันนี้คนละหนูขออนุญาตใส่กลับคนนะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนยามครับ สวัสดียามมื้อเช้าตอนสวยๆครับผมผมเป็นพี่น้องเจ็ดโมงกว่าครับผมโอ้โหมื้อนี้สวยไปวัดการเลยครับผมโอ้ผมเมียขึ้นมาเจ็ดโมงกว่าครับผมมื้อนี้โอ้โหตายตายตายยังวะสิเหลียนกบ่ท่านพี่น้องมื้อนี้ไปเบิ่งนำกันครับผม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูนะครับเด้อสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านกับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อโอ้โหสวยวัดการพี่น้องเอ้ยโอ้โหพลาดแล้วมื้อนี้จักสิเป็นจังไดนะพี่น้องเด้อมาสวยปานนี้ขนาดมาแต่เช้ายังนกกินละอันนี้นกสิกิน <laughs> สิยังเหลือจากนกกินจักตัวครับผมไปเบิ่งกันเนาะบ่เป็นการเสียเวลาครับผมลุยเลยครับผมไปสวยแล้วเด้โอ้คักคักคักเดี๋ยวไปเบิ่งหลังแรกกันเลยครับผมพี่น้องอยู่นี่แหละแม่นบ่ล่ะอยู่นี่ตัวใส่ไม้ไว้นี่โอ้ยสิมีตัวบ่พี่น้องเอ้ยอือเอาเรียบร้อยตัวพี่น้องหลังแรกก็เอาเลยครับนี่ท้องไข่ลึงบ่นี่ข้าวโพดหวานครับผมอื้อหือแกะมาให้พี่น้องเบิ่งครับผมข้าวโพดหวานโอ้โหหนูยังโอ้หมดทอนคนหนูพุกครับลูกหนูพุกตัวนี้ครับผมพี่น้องหมดหมดหมดโอ้โหตัวแรกก็เอามาเลยครับผมหลังแรกก็เอาเลยครับผมพี่น้องเฮานี่ไปหลังต่อไปครับผมสวยแล้วเล่งนี่ได้ครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิเป็นจังไดอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับก่อนที่ผมใส่ไปสามหลังเออจำได้อยู่ใส่ไปสามหลังเนาะฮอยมันเหยียบเข่าเหยียบออกเอ้าโอ้แล้วนี่ก็เอาอีกครับผมนี่โอ้โหยังงามเลยผมว่ายังหยาครับผมพี่น้องนี่โอ้โหครับผมนี่ครับนี่นี่เรียบร้อยครับผมหมดเจาะเป็นตะไนนี่อืมอืมเรียบร้อยครับผมพลังสีฟ้าโอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ อื้อหือ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้พี่น้อง นี่ ถือขอนแจ้งนะครับนี่ เรียบร้อยครับผม เออหมดกัดมืออีก โอ้โหแมงอันนี้เจาะตาครับแมงตดนะครับเจาะตา คือขนงามๆเลยครับผม ไปรุ่นต่อครับพี่น้อง ด่วนเลยมื้อนี้เฮาสวยละ สองหลังอีกหลังนึงอยู่นี่ครับผม ใส่ เห็นห้อยมัน นี่บ่หลังนี่ โอ้หลังนี่เอ้า โอ้ย หลังนี่มันคือปิ่นของผมครับนี่พี่น้องบ่ เอาเงี้ยไปกินเสร็จครับ โอ้โหอะไรวะ ปิ่นเอาเงี้ยไปกินเสยครับผมพี่น้องบ่ ป๊าดมันคือเก่งแท้ อือหือแต่สร้างเถอะวะ เก่ง <laughs> ไปพี่น้องหลังต่อไปครับ อืมหลังนี้ก็เอาแล้วครับผม โอ้เห็นห้อยออกมาอยู่ครับผม มันมีขุยอยู่นี่ครับผมนี่นี่ เรียบร้อยครับผมตัวที่สามเอ้าหมาได้มือนี่ครับ สามตัวแล้วครับผมนี่พี่น้องนี่ โอ้ ของใครลืง ออกเด็กครับผมขุยมันอยู่นี่ครับผม จัดไปพี่น้อง สามตัวแล้วมือนี่ เบิ่งหลังพุ่นนี่ครับจะมีอีกบ่ นี่ครับ ตั้งหน้าเฮานี่ครับเนี่ย มองนี่ใส่ไปสองหลังเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับ มีบ่ครับนี่หมายให้อยู่นี่ ก็ เอ้ากลับง่ายด้วยครับ กลับง่ายครับผม โอ้ เอาเรียบร้อยครับผมนี่ โอ้โห เอ้า เงียหายอีกต่างหาก นี่ครับผมพี่น้อง ลูกหนูหนูคั่วตัวนี้พี่น้องนี่ นี่ครับเรียบร้อยครับผม โอ้ไม่ธรรมดาครับผมสี่ตัวแล้วครับผม ไปหลังต่อไปครับผม ลุ้นกันไปไว้ครับมัน <laughs> พี่น้องหลังนี่เห็นแล้วครับผมนี่ โอ้เอาละครับบักใหญ่เห็นครับผมนี่ ธรรมดาครับนี่ โอ้โหบักใหญ่ตัวนี้ครับผม อันนี้นี่พลังสีฟ้าครับผม <coughs> นี่ครับผมพี่น้องเห็นปะ นี่ พลังสีฟ้ามาแล้วอือหือ โอ้ทองไข่เลยครับผมโอ้คักเถอะวะ หนูติดหัวคำเนาะไม่ได้เลาะเมื่อคืนครับเมื่อยหลาย แดดมันร้อนนะครับผม โอ้โหหมดกัด พี่น้องมึง ตัวงามครับผม ไปต่อครับพี่น้องโอ้โหหมาคนละหนูมือ ตัวที่หามาแล้วครับผมไปเบิ่งตัวที่หกที่เจ็ดกันครับผม พูดนะนับพอเจ็ดแล้วเด้ <laughs> ไปครับพี่น้องสวยๆมือนี่ ยำสวยๆเลย ไปครับพ่อพี่น้องเบื้องหลังนี่ฮอยกัดเข่าแหลกเลยเด้ โอ้หนูคั่วครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับนี่ อือหือพันลำอ้อมบอล นี่ครับ หนูคั่ว อือหือพันลำอ้อมเลยครับดิ เรียบร้อยครับ เนี่ยผมเป็นเงี้ยน้อง เงี้ยบักหอยบ่ฮะ เอาเงี้ยผมไปกินเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ไปหลังต่อไปครับ หกตัวแล้วมือ ลุ้นต่อครับพี่น้อง หลังนี่นกกินเรียบร้อยครับผมพี่น้อง ว่าอยู่กับพันสั่ง สวยยงนกกินกินนี่เลยครับผมพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ้งนะครับเด้อ นี่ครับกินเรียบร้อยครับผม ตัวลักษณะนี่กินบ่แม่นนกกินนะครับอาจจะเป็นจนฟ้อนหรืออย่างกินทุกอย่างนึง นี่ครับเรียบร้อยครับผมต้องทิมนะครับผม ไปพี่น้องหลังต่อไปครับผมโอ้ เอาเลยพี่น้อง ตัวนี้รอดครับผม เนี่ยโคตรหวานขั้วหักไปแง่งเลยครับผมนี่ เนาะ เห็นได โอ้โห หนูคั่วตัว หนูคั่วพี่น้องเบิ่งกัน หนูคั่วใหญ่ครับผม หนูพุกใหญ่หนูพุกน้อยครับผม ไป หลังต่อไปครับผมพี่น้องหกตัวเจ็ดตัวแล้วครับ เสานี่หมาหรือคนละหนูนี่ครับผม หนูพุก พุกหน่อยหนูพุกหน่อยหนูตีนตำครับ ไปลุ้นต่อครับพี่น้อง ทางหน้าครับพูด เดี๋ยวมีอีกหลายอยู่ เอาไปแล้วครับพี่น้องหลังนี่ โอ้ นี่ครับ หนูคั่วนะครับตัวนี้ หนูคั่วเขาอยู่ใต้นี่พี่น้องข้างสีฟ้า อืม หนูคั่วครับผม อืม เรียบร้อยครับผม หมดจอยต่างหาก ไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับ หลังยาวเหรอครับพี่น้อง นี่มันโอแมนครับนี่ โอ้งามเติบตัวนี้ครับผม เห็นไหมพี่น้องนี่ ป้างามเติบครับ โอ้งามอีหลี ตัวผมดูเลยครับผม จอหมดเหรียญหางลายไปแล้วครับ <laughs> มึงหมดพี่น้องเบิ่ง อือไป หลังต่อไปครับผม ขี้ไตนี่ ขี้ไตแบบเผาครับผม หัวแตกเลยครับเห็นไหมพี่น้อง กับโม่สุดนี้ ได้ผลดีที่กันครับผมไปลุ้นต่อ โอ้เรียบร้อยครับผมหลังนี้ นี่ครับ หลังนี้ ใส่แง่เนาะ นี่เป็นบักหอยครับผมบักหอยครับไอ้ขีดพลังสีฟ้านะครับนะ หอยเชอรี่ครับผม ซีแมนอยู่นี่ เพราะว่าบักหอยไม่เห็นละ นี่เห็นปะ โอ้นี่ครับผมนี่ครับนี่ครับ หอยจุ <laughs> มี เอฟ ซี ถามว่า พลังสีฟ้านะครับใส่กับบักหอยได้บ่ผมก็เลยเอามาลองมือครับผมได้ผลนะครับด้วยนี่ เรียบร้อยครับหนึ่งตัวหนูพุก ลูกหนูพุกนี่ครับหนูรุ่นรุ่นสามเนาะ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมการันตีว่าใส่ได้ครับผมนี่ ได้ผลครับผมเขาฮอดกินแต่แหล่ปัดเลย เพิ่นอยากกินบักหอยครับผมแต่บ่ได้กินครับนี่ เรียบร้อยครับพี่น้องไปหลังต่อไปครับ ได้ผลอยู่ด้วยครับผมไอ้หอยเชอรี่ฉีดใส่น้ำพลังสีฟ้าครับผม แก้วพี่น้องแก้ว <laughs> เอาไว้มันกิน เอา หลังนี้เอาอีกครับผมไอ้ยานี่ครับผม พลังสีฟ้าจัดเอ้ยโมแมนน้ำแดงครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับน้ำแดงครับผม เรียบร้อย หนูคั่วตัวนี้พี่น้องหนูคั่วตัวใหญ่ครับเด้ทั้งหมดทั้งนี้ นี่ครับตีนตำหนูคั่ว หนูคั่วหรือหนูพุกเล็กนะครับเนาะนี่ครับนี่ ผมเป็นตัวห้อยมันมากครับอ้าวสองตัวซ้อนครับผม มาธรรมดาตัวเนี่ย เพี่อ ท้องไข่เรื่องโอ้ย ติดเวทละ ไปพี่น้องร้านต่อไปครับผม รุ่นกันยาวๆครับมือนี้ใกล้เบิดละ สุดแถวนี้ก็เบิดพอดีครับ เอาพี่น้องหลังนี้เอาอีกแล้วครับ โอ้โหสามหลังซ้อน นี่ อันนี้เป็นลูกครับนี่เจอพลังสีฟ้า <laughs> โอ้ยคุณนะ พี่น้องมึงไงทองปลาลาน เนี่ยรอแหล่ตัวตัวน้อยกับโบเว้นนี่เลย เก็บเบิดครับผมอุ้ยพลังสีฟ้าขี้ไต้นิ่มครับนี่ครับ อือหือ เก็บเรียบร้อย ไปครับหลังต่อไปครับผม ข้างหน้านี่ใส่บางหางกันเลยครับใส่ทีที ไปเบิ้งครับผมสิเป็นยังไงใส่ทีทีนี่ ไงทองปลาล้านพี่น้อง เก็บหนูหน่อยครับเนี่ย <laughs> เนี่ยรอแหล่ตัว ซี่หลังซ้อนเลยครับผมนี่พี่น้อง อ๋ออันนี้บักหอยนะครับนี่นี่ เพิ่นแต่กินบักหอยครับผมนี่ อืม ใส่ได้ผลอยู่ บักหอยกับพลังสีฟ้าครับผมนี่ เรียบร้อยครับผมแก้วตายคลอ เอาทิ้งไว้นี่ละโซ่มันจะได้กินเท่านี้เนาะ บ่เป็นยังครับอ๋อ อือ หนูขั้วน้อยครับผมอืมพูดนะ เรียบร้อยครับผมหอย ฉีดใส่พลังสีฟ้าครับผมไปลุ่นต่อครับพี่น้องทั้งนาพุ่น โอ้สี่ห้า ห้าหลังติดพี่น้องอันนี้ปืนใหญ่ผมครับผมนี่ อ่าฮะปืนใหญ่ใช้งานครับผม ติดเลี้ยงแถวเลยครับผมทองไข่เลี้ยงพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เบิ้ง หลังที่หากติดครับปาดโถ บ่ธรรมดาตัวนี้คนล่าหนูหมด พายเซ่กันเลยพี่น้องเอ้ย เขาทั้งขางครับนี่ ขึ้นไปจากไฮ่นาเลยครับผมใส่เลยปัก นี่ครับ ทั้งขางก็บ่รอดครับหัวแตก อืม เรียบร้อยครับผมนี่ ตัวแม่สาวตัวนี้งามๆหนูแม่สาวครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมพี่น้อง ปืนใหญ่จัดไป เพื่ออยากได้ปืนใหญ่ผมยังบ่ไปหาติดต่อเบิ่งนะครับว่าเพิ่นเฮ็ด มีสำรองไว้บ่ครับเนาะ เพราะมันห่างจากบ้านผมห้าสิบกิโลนะครับผมไปเอากัน นี่ โอเคครับพี่น้องไปต่อครับผม หาหลังซ้อนเลยครับแถวนี้บ่พลาดสักหลังเลยครับ ไปต่อครับ เอาอีกแล้วครับผมโอ้โหบักใหญ่ตัวนี้ ว่าแล้วเห็นป้าดเขาเลิกสิครับพี่น้องปืนใหญ่ผม วันนี้ปืนใหญ่ทำงานสองกระบอกนะครับเด้อ โอ้โห หกหลังเจ็ดหลังแปดหลังติดเบิดเลยครับเนี่ย อืม ปืนใหญ่เขาทำงานครับผม เห็นห้อยลงไปว่าห้อยห้อยใหญ่เติบ มีเด้อตัวมันนะ หนูเป็นสาวครับผมพี่น้อง หนูกำลังเป็นสาวครับนี่ โอ้โหมันเข้าคักเขาเนี่ยเด้พี่น้องเบิ่งนะพุ่น พุ่นน่ะ เบิ่ง <laughs> มันหอมกักหลาย อือหือ เข้าไป ดึงปาดโหลดครับของฮอตเครื่องตัวพุ่นครับผม เฮ้ย ไปพี่น้องหลังต่อไปครับ ปุ่นเลข สองสามหลังก็เบิดแล้วครับตัวนี้ไปลุ้นกันต่อครับ อู้หลังนี่รุดพี่น้อย มันดึงไปตึงเฟ้เลยครับผม ปาดฟ้าวจนได้นะว่ามันที่บ่ฟ้าว ฟ้าวจนได้ ว่ามันที่เหมาแถวเลย บ่เหมาครับพี่น้องฟ้าวจนได้ครับ อือหือ บ่น่าพลาดบ่น่าพลาด เอาครับผมอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์สิมาแก้มือใหม่นะพี่น้องเนาะไป อืมครับพี่น้องครับปิดท้ายหลังสุดท้ายครับครับผม เงียบหอยครับผมฟาดเลยครับ โอ้ยตัวพ่อตัวแม่ไปใส่เนาะว่าน่ะกัดเสียเขาออกอีกพี่น้องน่ะ โอ้ ตัวพ่อตัวแม่มันจักไปใส่ นี่ บักหอยครับผมเชอรี่ โอ้มันจกหอยไปกินเลยครับผมนะ ว่าน่ะ เดี๋ยวแต่บักหอยเป่า ปาดโถลายแต่มีหมูมาเอาหอยไปกินเสยครับผม แต่ว่าตัวนี้เรียบร้อยครับผม ไปพี่น้องมาสรุปอย่างครับวันนี้ ว่าได้เท่าไหร่ครับนี่น่าจะเป็นหลังสุดท้ายของ คนล่าหนูเหรอครับผม ไปเบิ่งครับว่าเขาได้จากตัวมื้อนี้หมานบ่เนาะครับ ไปพี่น้องสวยแล้วครับผม ครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผมวันนี้เราจะมาสรุปผลงานกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ มีตัวครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบหก สิบหกตัวหนึ่งมันท้องแตกผมทิ่มไปแล้วนะสิบหกแล้วก็ นกกินไปตัวหนึ่งนะเป็นสิบเจ็ดตัวโอเคมื้อนี้ ทั้งหมดได้สิบเจ็ดตัวนะครับเนาะที่ติดกับนะครับ <laughs> โอ้เมื่อยพี่น้องย่างไกลเอาแล้วก็มื้อนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องฝ่าย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับเนาะ ท่านใดก็ฝากกดติดตามช่องอ้ายไหมลพบุรีนี่นะครับพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วหรือว่า ถืออกถือใจในวิธีการหาอยู่หากินแบบนี้ครับผมลุยอีสานบ้านเฮาครับผมเนาะอย่าลืมกดกำลังอ่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจนะครับผมหรือว่าสิ สิแนะอย่างมากอ่ะโอเคนะครับผม ผมก็พยายามมาที่บอกให้เป็นสาลงแล้วก็พยายามให้กล้องมันสั่นหน่อยที่สุดแล้วครับผม เนาะตามที่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง แนะนำมานะครับชี้แนะมาเตือนมานะครับเนาะผมก็ขอบคุณสำหรับคำชี้แนะทุกคำนะครับเด้อที่ให้ บอกคนล่าหนูอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูมานะครับเนาะ เอา <laughs> กำลังสะสมอยู่ครับผม <laughs> สิเปลี่ยนกล้องใหม่ครับผมพี่น้องเนาะ กล้องนี้รู้ว่าสิบ่ค่อยชัดแล้วครับผม เอาเช้านี้ก็มีผลงานมาฝากพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อคลิปนี้โอ้โหมาสวยครับพี่น้องเอ้ย อันหอยเชอรี่ที่ เอฟ ซี ถามมา ใส่กับน้ำมันไอใส่กับน้ำสีฟ้าได้บ่นี่นะครับเนาะพลังสีฟ้านะครับนะครับผม ใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมลองมาแล้วติดมาสามตัวสี่ตัวครับผม อ่าก็โอเคอยู่ครับผมสำหรับพลังสีฟ้าฉีดใส่หอยเชอรี่นะครับเนาะเอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อคลิปนี้ อ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูลาก่อนครับผมสวัสดีครับ